สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่channel ตัวเล็กเล่นกล้ามนะครับอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดนะครับหัวข้อที่ว่านะครับทำยังไงนะครับเราถึงจะทำนะครับดึงข้อนะครับใน 1 เซตให้ได้หลาย ๆ ครั้งนั่นเองนะครับ ครับผมสำหรับการดึงข้อนะครับให้ได้หลาย ๆ ครั้งนะครับมันคือการ train นะครับแบบ endurance นะครับหรือว่าเพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อนั่นเองนะครับเราถึงจะสามารถนะครับทำท่า pull up นะครับหรือว่าดึงข้อเนี่ยให้ได้หลาย ๆ ครั้งนะครับใน 1 เซตมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับครับผมสำหรับการออกกำลังกายนะครับจะแบ่งเป็น 2 ประเภทหลัก ๆ ด้วยกันนะครับนั่นก็คือ 1 นะครับ endurance training นะครับหรือว่าจำนวน rep นะครับในการทำแต่ละครั้งให้ได้เยอะ ๆ นั่นเองนะครับส่วนอย่างที่2นะครับก็คือ strength training นะครับหรือว่าการฝึกความแข็งแรงนะครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นท่าที่หนักขึ้นได้นะครับหรือว่ายกหนักขึ้นได้นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับการฝึก pull up นะครับให้ได้จำนวนครั้งเยอะๆนะครับมันคือการฝึก endurance นั่นเองนะครับหรือว่าการฝึกความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับก็หลายคนนะครับที่ฝึก pull up นะครับหรือว่าอยากดึงข้อให้ได้หลาย ๆ ครั้งนะครับส่วนใหญ่คนเราเนี่ยชอบที่จะฝึกนะครับนั่นก็คือดึงข้อแบบธรรมดาหรือว่าดึงข้อแบบ pull up แบบเต็มนั่นเองนะครับแต่ว่าเวลาที่เราทำได้ไม่เยอะใช่ไหมครับเราก็อาจจะดึงนะครับ2ครั้ง 3 ครั้งนะครับแล้วก็ลงมาพักนะครับให้หายเหนื่อยแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับทำอีก2ครั้ง3ครั้งนะครับทำอยู่ท่าเดียวเลยนะครับแบบนี้ไปตลอดเลยนะครับแล้วก็พอหมดแรงก็คือพักนะครับแล้วก็เลิกไปเลยนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับจะบอกว่าได้ผลไหมก็คือได้ผลนะครับแต่ว่าจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับการเพิ่มจำนวนครั้งในการดึงข้อนั่นเองนะครับเราลองนึกภาพนะครับ energy ของเรานะครับหรือว่าความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับให้เป็นหลอดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเรานะครับฝึกแต่ pull up อย่างเดียวนะครับหลอดเรามันก็จะไม่เต็มสักทีนะครับแล้วก็เวลาที่เราหมดแรงแล้วเราเลิกทำ pull up เนี่ยความทนทานของกล้ามเนื้อเราก็จะมีขีดจำกัดนะครับอยู่ที่เดิมตลอดเวลานั่นเองนะครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนปรับนะครับก็คือลองนึกภาพนะครับให้เราเนี่ยเล่น pull up เป็นท่าแรกใช่ไหมครับนั่นคือท่ายากที่สุดที่เราทำได้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้พักนะครับเวลาน้อยๆนะครับมันเหมือนกับการที่เราเวลาฝึก pull up หลาย ๆ ครั้งมันคือการทำรวดเดียวใช่ไหมครับเราก็พักให้สักประมาณครึ่งนาทีนะครับถึง 1 นาทีนะครับแล้วก็ไปเล่นท่าที่ง่ายกว่านะครับจำพวก jump pull up นะครับหรือว่า negative pull up นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็ติดติดกันเลยแบบนี้เป็นเซตนะครับซึ่งเมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆนะครับ pull up หรือว่าหลอด pull up ของเราเนี่ยมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับจนสามารถที่จะทำ pull up ได้หลาย ๆ ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาบอกนะครับการฝึกท่า pull up นะครับแล้วก็ท่าที่ progression ง่ายกว่านั้นรองลงมานะครับว่าแต่ละท่ามีท่าอะไรบ้างนะครับแล้วก็เซตหนึ่งควรเล่นอะไรบ้างนั่นเองนะครับครับผมเวลาที่เราเริ่มเซตแรกนะครับนั่นก็คือการทำ pull up นั่นเองนะครับเวลาที่เราทำนะครับให้พยายามนะครับเปิดสะบักนะครับแล้วก็แอนอกนะครับรับบาร์แบบนี้นะครับจากนั้นก็ดึงขึ้นไปให้สุด range of motion นะครับหน้ามองตรงหรือไม่ก็มองด้านบนท้องฟ้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็พยายามนะครับแอนอกรับนะครับ เปิดสะบักนะครับ แล้วก็เหมือนนึกภาพว่าเอาศอกด้านหลังของเราเนี่ยแอ่นไปด้านหลังนั่นเองนะครับ จะทำให้ lat นะครับ แล้วก็ scapula ของเราเนี่ยทำงานได้ดีนะครับ แล้วก็ได้เต็มที่นั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำนะครับ ให้ทำแบบปั๊มนะครับ หรือว่าทำแบบขึ้นไม่สุดนั่นเองนะครับ วิธีที่จะฝึก pull up ให้ได้ดีที่สุดก็คือทำให้ perfect form นะครับ แล้วก็ full range of motion นั่นเองนะครับ และเมื่อเราทำท่า pull up เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือหลอดแรกนะครับ หรือว่า energy แรกของเรานั่นเองนะครับ และเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ปรับนะครับไปทำ negative pull up แทนนั่นเองนะครับ ซึ่ง negative pull up ก็คือท่าที่เราเนี่ยกระโดดนะครับขึ้นไปดึงข้อตรงๆแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ negative นะครับ นั่นก็คือแรงต้านนะครับ ออกแรงต้านให้ตัวของเราเนี่ยตกลงมาช้าๆนั่นเองนะครับ ซึ่งก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับ ต้องช้าแบบ slow motion นะครับ หรือว่าแบบทำให้ได้แค่ rep เดียวก็อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ อาจจะทำสัก 4 rep 5 rep อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ต้านลงมาช้าๆนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นใหม่ๆนะครับ แล้วก็โฮนะครับ ต้านลงมาช้าๆนะครับ พยายามเกร็งกล้ามเนื้อนะครับ วิธีที่โฟกัสนะ ให้พยายามโฟกัสที่หลังนะครับ หรือว่า lat ของเรานะครับ แทนที่จะโฟกัสที่แขนนะครับ ให้พยายามนึกภาพว่าเราเนี่ยใช้หลังเกร็งต้านลงมานั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น negative pull up นะครับ ซึ่ง negative pull up ก็จะเป็นท่าอีกท่าหนึ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราดึงข้อเนี่ยส่วนที่ยากนะครับ นั่นก็คือการดึงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตอนที่รับน้ำหนักตัวเราลงมานั่นเองนะครับ เมื่อเราไม่มีแรงที่จะดึงแล้วเนี่ยผมจึงให้ทำเป็น negative pull up นั่นเองนะครับ นั่นก็คือการรับน้ำหนักตัวของเราเนี่ยตอนที่อยู่จุดสูงสุดเนี่ยให้พยายามนะครับเกร็งต้านลงมานะครับ นั่นก็คือการที่เราเนี่ยยังใช้กล้ามเนื้อนะครับในการที่จะช่วยพยุงตัวให้ลงมาช้าๆนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเรา negative pull up นะครับจนค่อนข้างที่จะหมดแรงนะครับ อันนี้ก็คือหลอด energy ที่ 2 ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับท่าที่ 3 นะครับ นั่นก็คือ jump pull up นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้า jump pull up นะครับ เราไม่จำเป็นที่เราต้องทำช้าๆแบบ negative นะครับ นั่นก็คือเรานับเป็น rep นั่นเองนะครับ ให้เรานะครับกระโดดนะครับเล็งบาร์ดีๆนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นไปพร้อมกับจับบาร์แล้วก็ออกแรงดึงนะครับในแนว pull up นั่นเองนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นับเป็น rep ได้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าใครที่จะทำไหวกี่ครั้งนั่นเองนะครับ บางคนก็อาจจะทำ 7-8 ครั้งก็ได้นะครับ กระโดดขึ้นไปนะครับ เล็งบาร์ดีๆนะครับ พยายามนะครับ เวลาที่เรากระโดดขึ้นไปเนี่ยจับบาร์ให้มันเป็นจังหวะนะครับ ตอนที่เราส่งตัวขึ้นไปนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาเปลี่ยนเป็นท่า static hold กันบ้างนะครับ นั่นก็คือ pull up hold นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะครับที่เพิ่ม endurance ของเราได้ดีนะครับ นั่นก็คือการนะครับกระโดดขึ้นไปดึงข้อนะครับ จากนั้นนะครับเกร็งไว้นะครับในจุดที่บาร์เนี่ยเลยคางของเรานั่นเองนะครับ พยายามให้บาร์เนี่ยอยู่เหนือคางของเรานะครับ จะดีที่สุดนะครับ แล้วก็เกร็งสะบักนะครับ วิธีที่จะเกร็งได้ดีที่สุดก็คือบีบศอกนะครับ บีบศอกให้เข้าข้างลำตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็เกร็งค้างไว้นะครับ พยายามนะครับ หายใจเข้าหายใจออกตลอดเวลานะครับ ทุกการออกกำลังกายนะครับ ทุกคนห้ามที่จะกั้นหายใจนะครับ อันนี้ให้จำไว้เลยนะครับ ท่าต่อมานะครับเราจะลงมาที่บาร์ต่ำกันบ้างนะครับ หรือว่า dip bar นั่นเองนะครับท่าที่เราจะทำนะครับก็คือ Australian pull up นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดสุดท้ายนะครับ Energy สุดท้ายของเราเลยนะครับ อันนี้ก็ให้เรานะครับหาบาร์นะครับคู่นะครับ หรือว่าระดับประมาณเอวหรืออกของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นก็เอนไปในลักษณะแบบนี้นะครับข้างๆนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ Australian pull up นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าดึงข้อฝึกที่ดีนะครับสำหรับใครที่น้ำหนักตัวเยอะๆนะครับ หรือว่าใครที่ยังไม่มีแรงที่ด้านหลังเลยเนี่ย ผมแนะนำให้ฝึก Australian pull up ให้ได้เยอะๆเลยนะครับ ซึ่งเวลาที่ผมฝึกตอนแรกๆเนี่ยผมก็จะทำนะครับทั้ง 3 grip นะครับ ไม่ว่าจะเป็น wide grip นะครับ shoulder grip นะครับ หรือว่า close grip ก็ตามนะครับ step การทำผมก็ชอบที่จะเริ่มด้วย wide นะครับ wide grip ก่อนนะครับ ดึงไป 3 ครั้งก็ได้นะครับ จากนั้นก็ shoulder grip นะครับ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ต่อด้วย close grip นะครับ อีก 3 ครั้งนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับครั้งสุดท้ายนะครับที่แรงเราไม่ไหวแล้วเนี่ยผมแนะนำนะครับให้โฮค้างไว้เลยนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับ พยายามกดบาร์ให้ติดตัวเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เกร็งค้างไว้นั่นเองนะครับ พอหมดแรงนะครับ ก็ค่อยๆปล่อยนะครับ ลงมาช้าๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับใน 1 เซตนะครับ ให้เล่นท่าแรกนะครับไปท่าสุดท้ายนะครับ นับเป็น 1 เซตนั่นเองนะครับ วิธีที่ดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือการที่จะพักน้อยๆนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมฝึกเนี่ยผมพักแค่ 30 วินาทีนะครับถึง 45 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เหตุผลนะครับก็เพราะว่าผมต้องการที่จะเพิ่ม endurance นะครับ endurance ก็คือให้มันทนทานกล้ามเนื้อเยอะๆนะครับ ให้กล้ามเนื้อเรามันอึดๆนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องพักนะครับเป็นเวลาน้อยๆนั่นเองนะครับ ส่วนเซตที่2นะครับ ทุกคนจะ pull up ได้จำนวนน้อยครั้งมากๆนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ผมทำนะครับ แล้วก็เห็นผลนะครับกับผมมากที่สุดนะครับสำหรับการเพิ่มจำนวนครั้งในการดึงข้อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีนะครับ ซึ่งสังเกตนะครับหลอดนะครับ เวลาที่เราเติมของขึ้นไปนะครับ เมื่อเรา pull up นะครับ แล้วก็ไปท่าที่ง่ายกว่านะครับ แล้วเมื่อเราฝึกซ้ำๆแบบนี้นะครับ เป็นอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะครับ แล้วก็ลองวัดผลดูนะครับ หลอดของเราหลอด pull up เนี่ยมันจะเริ่มขยายเยอะขึ้นนั่นเองนะครับทำให้เราสามารถที่จะทำ pull up ได้เยอะขึ้นนะครับสำหรับใครนะครับที่มีประสบการณ์นะครับ ดึงข้อนะไม่ว่าจะฝึกได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลยังไงนะครับ สามารถแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยฝึกยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้ช่องตัวเล็กเล่นกล้ามของผมด้วยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ Vlog นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาทุกอาทิตย์นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Vlog นะครับ ก็ตั้งใจทำออกมาให้ทุกคนเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้มาออกกำลังกายนะครับสไตล์นี้กันเยอะๆนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ